เอาเลยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเหล่าสี่กายสิทธิ์ Fantastic Four โอ้ย ยอดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ แหม ชอบท่าเปิดแต่ละคนเลย เฮ้ยอะไร อ่ะ ไม่ได้กินแล้ววะ <laughs> กินข้างหลังกินข้างหลังชอบการเปิดตัวของแต่ละคนมากโอ้โหต่อกำลังไฟจะลุกอยู่ดีกลายเป็น love you ซะงั้นเฮ้ยคุณคิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่บอกกันเลย
มันมาเมื่อกี้อะครับ
มันมา มาเมื่อกี้เปิดตัวกันยิ่งใหญ่ทุกคนมากๆนะฮะและนี่ก็คือตัวแทนนะฮะจาก Fantastic Four ขอเสียงปรบมืออีกทีนึงครับผมโอ้โห แหมวันนี้แฟนๆมารอกันตั้งแต่ สี่ห้าโมงเย็นแล้วนะวันนี้นะครับผมมาคุยกันหน่อยดีกว่าในนี้มีใครเป็นแฟนหนัง Fantastic Four กันบ้างอ่า เดี๋ยวมันไม่ใช่ Mission Four Project แต่ก่อนที่เราเคยฟังนะมันไม่เหมือนกันเข้าใจใช่ไหมหนังเรื่องนี้เนี่ยสมัยก่อนเคยมีไปแล้วเมื่อปี สองพันห้า แล้วก็ สองพันเจ็ด หายไปหลายปีกลับมาในปีนี้ครับ สองพันสิบห้า เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเจมส์ครับ
ครับผม
คุณ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยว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  พี่พี่พูดไปหลายประโยคมากเลยไม่มีสักกิ๊ดหนึ่งเลย แค่ครับผมนี่กิ๊ดแล้วเหรออ่า ใจเย็นก่อนเดี๋ยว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 ไม่ทันดูหนังกันเดี๋ยวให้พี่เจมส์เขาตอบก่อน
ครับผม
พี่เจมส์ครับ
ครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นหนึ่งในตัวแทนนะฮะของ Fantastic Four Mister Fantastic
ครับผม ใช่ครับ Mister Fantastic ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับได้มีโอกาสมารับหน้าที่ตรงนี้
รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า Mister Fantastic นะต้องบอกว่ามีพลังวิเศษครับผม
ครับ
คือการยืดหยุ่น
ยืดได้หดได้
ใช่ยืดได้หดได้
อ่า
ทั้งทั้งตัวเลยครับผม
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเขาเป็นด็อกเตอร์เขาฉลาดมากเขาชื่อด็อกเตอร์รีดริชาร์ดครับผม
ครับ ครับผม
เขาฉลาดแล้วก็เขาก็เก่งมากแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมครับผม
ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นความสามารถของ Mister Fantastic นะแล้วก็ถือว่าถ้าดูในหนัง ยืดอีกแล้วยืดอีกแล้ว อ่ะ ไหนๆก็คุยกันแล้ว คือพลังตรงนี้เนี่ยคือมันพิเศษมากจริงเราถามเจมส์เพิ่มเลยดีกว่า
ครับ
ว่าถ้าเกิดเราได้รับพลังนี้มาจริงเนี่ยเจมส์อยากจะยืดส่วนไหนของร่างกาย แล้วไปยืดทำอะไรคุณอยากจะใช้ความสามารถทำอะไรบ้าง
ถ้าเกิดณตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อก็มีความคิดในใจเหมือนกันใช่ไหมว่าถ้าเรายืดได้เราจะทำอะไร
โอ้ยผมว่าหลาย ๆ คนที่นี้ก็มีนะครับ
โอเคยังไงครับเจมส์
ถ้าเป็นผมตอนนี้นะครับคนมาเยอะขนาดนี้
ครับ
มีเพื่อนๆมาทั้งสามสี่ท่านอย่างนี้ผมก็คงอยากจะยืดแขนแล้วก็กอทุกๆคน
ครับ โอ้โห อ่านะครับ เพราะตอนนี้ถ้าแขนปกติมันอาจจะได้แค่คนสองคนอันนี้จะโอบไปเลยสามสิบสี่สิบคน
ใช่ครับใช่ ทุกคนเลยครับผม
โอ้มันต้องงี้มันต้องงี้นะยอมไหมยอมให้โอบไหม อืมนะครับยอมไปข้าวมันไก่กันเลยนะครับ
อยากมีพลังวิเศษอะไร
ครับ
ก็อยากเป็น
จริงป่ะ
ใช่
เพราะมันสามารถหายตัวได้
ใช่ไปไหนก็ได้
แล้วก็สามารถที่จะ ย้ายเหมือนกับหายตรงนี้ไปโผล่ตรงไหนก็ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วยังไม่พอ
ละฮะ
พาคนอื่นหายไปกับเราได้ด้วย
ได้นี่คือพลังพิเศษของเธอถ้าเรามีพลังนี้จริงๆคิดไว้ไหมว่าอยากจะทำอะไรบ้าง
ก็คง
Invisible Woman เนี่ย
ก็คงไม่ต้องขับรถไม่ต้องนั่งรถไปไหนแล้วอ่ะ
เออก็สบายดีเหมือนกันนะต่อไปถ้าเรามีงานเก้าโมงแปดโมงครึ่งเราตื่นยังทันเลยอาบน้ำปุ๊บวับเลยเออดีเหมือนกันนะนะครับผมแล้วมาที่ต่อบ้างดีกว่า
ครับ
ต่อครับ ต่อเป็น The Human Touch
ครับผม
พลังไฟนี่ทั้งตัวเลย
แค่ชื่อก็อยากจะทัชทุกคนแล้วฮะ
อื ม แม่ออกอ้อนขนาดนี้นี่เองครับผมเป็นไงบ้างครับถามความรู้สึกก่อนวันนี้เราได้มาเป็นตัวแทนของตัวนี้รู้สึกไงบ้างครับ
โทษครับโทษครับ ครับ ดีครับผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นบุรุษที่ร้อนแรงนะฮะ
อ่า
มีความร้อนแรงในตัว
มากับไฟไงมากับไฟ
ผมว่าเท่ผมว่าเท่
ใช่เท่จริงแล้วถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถด้านนี้จริง
ครับ
แม่ต่อได้สบายเลยต้องจุดเตาแก๊สให้แม่หน่อยสิลูก <laughs> มีไหมเราคิดไว้ไหมถ้ามีพลังนี้เราอยากจะทำอะไร
คือถ้าความสามารถด้านไฟยังไม่ได้คิดแต่มั่นใจว่าจะไม่เผาทุกๆคนแน่นอน
นี่ โอ้
จริงๆแล้วความสามารถผมเนี่ยผมว่ามันมีอีกหนึ่งความสามารถคือเป็นตัวเดียวที่บินได้
ครับ อ๋อใช่
อ่า
เออสามารถที่จะบินได้จริงๆครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดไว้นะฮะถึงผมจะไม่ได้พาบินได้พร้อมกันทุกคนแต่ผมสามารถพาทุกคนบินไปกับผมได้แน่นอน
ครับ โง่ โอ้ เขาไม่ยอมน้อยหน้าเลยจริงๆนะ
ครับผม
แม่นะครับผมไม่เป็นไรชิปปี้เดี๋ยวเขาบินเองพี่ไปกับชิปปี้แล้วกันนะเออเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วยแล้วเนี่ยยืนตั้งนานไม่คุยอะไรกับผมเลยเดี๋ยวติงเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับพี่ครับอ๋อ พูดยากพอแปลงเป็นหินแล้วพูดยาก
ครับผม
ตัวนี้เขาก็มีความพิเศษเหมือนกันจริงๆเขาถือว่าเป็นนักบินอวกาศเลยใช่ไหมในเรื่อง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นมนุษย์หินอย่างเงี้ย
ใช่
ถามเจมส์เลยดีกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเก่งเขาเจ๋งยังไง
คราวนี้นะครับคือ เป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นเหมือน เขาเรียกว่ากำลังของทีมครับผม
แข็งแกร่งที่สุดในทีม
แข็งแกร่งที่สุดมีใครมาปุ๊บต่อยปึ้งตายเลย
อ่า
อ่าพลังเยอะ
พลังเยอะสุด
แล้วที่สำคัญนะเขาเขาในเรื่องเขาน้อยใจครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทุกคนจะชอบบอกว่าเขาเป็นมนุษย์หิน
อ่า
แข็งอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆลึกซึ้งเขาเป็นคนมีหัวใจครับผม
อ๋อเออ ลึกๆแล้วก็คนอ่อนไหวเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
แข็งนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ใช่
ค่ะ
คือในเรื่องอ่ะคนนี้อ่ะชอบไปแกล้งเขา
อ เดี๋ยวนี่จริงไหมเนี่ยเฮ้ยต่อนี่แข็งแกร่งขนาดนี้คุณจะไปแกล้งเขาได้เหรอ
เฮ้ยที่ผมแกล้งมันจะอยากแข็งแบบเขาก็ได้
อืม ต่อไม่เอานะเราไม่พูดเล่นกันอย่างนี้นะต่อ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าหุ่นเขาแข็งขนาดนี้มาแล้วต่อยร่วงหมดเลย
ครับผมโอ้ยแต่แข็งจริงผมดูแล้วแม่เขามาเต็มวันนี้
อ่า
มา
ไม่เอาเอาเมื่อปิดทำให้เราเราเป็นหินเราเป็นหินแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมถ้าพูดเรื่องหนัง
ครับ
Fantastic Four เนี่ยผมว่าตอนนี้เราเอาคร่าวๆก่อน
ครับ
ครับผม
ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ยผมว่าต้องเชิญพี่ท่านนี้มาพูดคุยกับเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับเอาให้ดังสนั่นเลยนะครับคุณเฮนรี่ทรานผู้จัดการทั่วไปบริษัท twentieth Century Fox ประเทศไทยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ